ก็หลังจากที่เกม Soul Strike นะครับเปิดมาได้เป็นเวลาประมาณ ยี่สิบ กว่าวันได้แล้ว ผ่านตู้ raid มาประมาณ สอง ตู้นะครับผมก็จะมาสรุปให้ฟังนะครับว่า meta ปัจจุบันน่ะเป็น meta ของธาตุกายภาพเป็นหลักนะครับเพราะว่ามีตู้ raid ทั้งตัว skill ที่แรงที่สุดในปัจจุบันก็จะเป็นคำพิพากษาเรืองรอง หรือว่าเจ้าดาบแสงนี่นะครับแล้วก็ตู้ raid ล่าสุดก็จะเป็นตู้ raid ของพรรคพวกกายภาพอย่างสกาเลตนะครับซึ่งเป็นตัวที่ทำ damage ได้สูงมากๆนะครับเพียงแต่ว่าถึงผมจะบอกว่าเจ้าตัวคำพิพากษาเรืองรองเนี่ยมันจะมีข้อเสียอย่างหนึ่งก็คือเรื่องของการกระจาย damage แล้วก็การปาแล้วมีโอกาสวืดค่อนข้างสูงนะครับแต่อย่างนั้นก็ยังเป็น skill กายภาพที่แรงที่สุดในปัจจุบันนะครับโดยการจัด setting skill สำหรับการพวกตีบอสเดี่ยวนะครับก็จะเป็นประมาณนี้นะของผมจะเน้นเรื่องของการ buff ก่อนนะครับด้วยพรเทพีเพิ่ม attack กับเพิ่มกับฟื้นฟู mana อีก skill หนึ่งที่น่าสนใจนะครับเป็น skill สีฟ้าของธาตุลมนะครับมันจะเป็น passive นะครับลด cooldown skill ของ skill ทั้งหมดของเราอะลงทันที สิบเปอร์เซ็นต์นะครับแล้วก็ตัว buff จะเป็นการเพิ่มความเร็วเคลื่อนที่นะครับจริงๆแล้วตัวนี้ไม่ต้อง up level ก็ได้นะเพราะว่าเราแค่ความสามารถในการลด cooldown ส่วน skill ที่เป็นกายภาพนะครับตีเป้าเดี่ยวแรงนะครับผมจะมาเรียงกันทั้งหมด สี่ skill ด้วยกัน ก็คือผู้พิทักษ์นะครับจะเป็นกงจักรนะห้าเล่ม แล้วก็สร้างความเสียหายรวมไปถึงทำให้เลือดไหลด้วยนะครับเป็นเวลา สอง วินาที อีก skill หนึ่งที่ใช้แทนกันได้นะครับคล้ายๆกันก็คือ skill ของสีฟ้านะครับจะเป็นพัดใบมีดอันนี้จะเป็นการปามีดกระจายออกไปรอบตัวนะครับซึ่งระยะเวลาของการตัวที่เป็นติดเลือดไหลจะนานกว่าคือ สี่ วินะครับแล้วแต่จะใช้งานได้เลยนะครับเพราะว่าจริงๆทั้งสองตัวนี้ damage ไม่ได้สูงมากนะครับ ก็ใช้ไหนก็ได้นะแล้วก็ต่อด้วย skill ที่เป็นดาบแสงนะครับคำพิพากษาเรืองรองตัวนี้มันจะแรงขึ้นตามตัวการติดเลือดไหลอีกเท่าตัวนะครับแล้วก็ถ้าเกิดเข้าเป้าเดี่ยวจะค่อนข้างแรงถ้ามันไม่วืดนะนะส่วนการที่เป็นไปตีเป้าเป้าหมู่หรือว่าพวกที่เป็นฟาร์มมอนทั่วไปอ่ะก็คือไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่นะครับ อ่ะถัดมาจะเป็น skill ตอร์ปิโดหรือกระสุนเวทอนันต์นะครับยิงเข้าเป้าเดี่ยวประมาณ สิบ กว่านัดนะตัวนี้ก็เช่นกันแรงขึ้นตามเลือดไหลอีก สามสิบเปอร์เซ็นต์แล้วก็มีการฟื้นฟู mana ให้ด้วย สุดท้ายก็จะเป็นปลาขวานนะครับสีม่วงนะก็จะเป็นปลาขวานสามเล่มนะครับซึ่งแรงอพอสมควรเลยสำหรับการเป้าเดี่ยวก็คือ setting นี้ใช้ในการลุยพวกบอสเดี่ยวลุย stage นะครับได้ค่อนข้างดีเลยนะครับไล่มาจากขวามาซ้ายนะครับก็เริ่มจากการ buff แล้วก็มีตัวที่เป็นลด cooldown นะครับ เลือดไหลปาดาบแล้วก็ตอร์ปิโดปิดท้ายด้วยขวานนะครับ ต่อไปก็จะเป็นพรรคพวกนะครับพรรคพวกเนี่ยผมจะใช้ setting เป็นกายภาพหมดนะครับแต่ว่า สองตัวเนี่ยจะเป็นตัว buff นะครับตัวหนึ่งก็จะเป็นตัว Echo นะครับสีม่วง ตัวนี้ก็คือ auto attack นะครับในการเพิ่ม attack นะครับ ที่เลเวลหนึ่งร้อยห้านะครับก็คือ buff ถึง สามสิบจุดหกเปอร์เซ็นต์ attack นะแล้วก็ความเร็วโจมตีอีก ยี่สิบจุดสี่เปอร์เซ็นต์ก็จะบอกว่าตัวนี้เป็นตัว buff ที่ดีที่สุดในปัจจุบันนะครับไม่ได้เน้น damage นะ up level max ได้เลยเพื่อ buff ที่แรงที่สุดนะครับถัดมาก็จะเป็นเจ้าเจอรี่นะครับตัวนี้ก็เป็นกายภาพเหมือนกันนะตัวนี้ถือว่ามี damage นะครับ up level หนึ่งร้อยห้าก็จะเป็น auto attack นะครับ สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ในการโจมตีเป้าเดี่ยว แล้วก็จะทำการลด defense นะครับ ห้าเปอร์เซ็นต์นาน สาม วิ แล้วก็รวมถึงจะมีการเลือดไหลด้วยนะครับ ก็ทำ damage ต่อเนื่อง จริงๆ ตัวนี้ก็สามารถไป combo กับดาบแสงได้นะครับ แล้วก็ตัวสุดท้ายนะครับจากตู้ raid นะสายกายภาพที่แรงที่สุดในปัจจุบันก็คือเจ้าสกาเลตนะครับผมเอาเลเวลร้อยไปที่เรียบร้อยแล้วก็คือตีหกครั้งนะครับจะทำการฟาดลูกตุ้มลงมานะ หนึ่งพันแปดสิบเอ็ดจุดสองเปอร์เซ็นต์ เป็น skill หมู่นะครับแต่ว่าหลักๆก็คือมันจะเน้นเป้าเดี่ยวเป็นหลักมากกว่ามันแล้วก็จะมีการติด debuff นะครับพอครบห้าครั้งจะการ buff buff ตัวเองนะครับความเร็วโจมตี ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ กับ attack นะครับ เจ็ดร้อยเปอร์เซ็นต์ ช่วงที่มัน buff ตัวเองเนี่ยจะเป็นช่วงที่มันทำ damage ได้สูงมากๆนะครับแล้วก็ตัวนี้จะเก่งขึ้นตามความเร็วโจมตีอนาคตถ้าเกิดสามารถทำสามดาวได้ก็จะสามารถลดจำนวนครั้งจากหกครั้งหรือสี่ครั้งนะครับทำให้ออก damage ได้สี่ขึ้นไปอีกนะครับรวมถึง debuff ด้วยแล้วก็ buff ส่วนถ้าใช้ในด่านที่เป็นมอนหมู่นะครับผมแนะนำเป็นพวกธาตุอื่นมากกว่ากายภาพนะครับก็คือธาตุน้ำนะครับตัวนี้นะแล้วก็จะมีซุปพิโลนะครับค่อนข้างจะวงกว้างที่เหลือก็แล้วแต่เลยธาตุดินธาตุไฟได้หมดนะครับพวกนี้จะเป็น skill skill วงกว้างนะ แล้วก็พรรคพวกนะครับวงกว้างที่ดีที่สุดก็จะเป็นเจ้าเดเลียธาตุลมนะครับ หรือก็แล้วแต่เลยที่คุณได้มานะธาตุไฟก็ดีธาตุดินก็ดีนะครับ แล้วก็วัตถุโบราณนะครับถ้าเกิดคุณได้ของเหล่านี้มานะครับจะช่วย boost ตัวกายภาพขึ้นไปอีกก็คือเจ้าตัวหมวกนะครับสีแดงเนี่ยมันจะเป็นการเจาะต้านทานนะครับทุกธาตุรวมไปถึงกายภาพ เห็นตัวนี้นะครับจะเป็นการเจาะเกราะกายภาพนะครับ แล้วก็สุดท้ายจะเป็นตัว buff นะครับเพิ่ม attack เข้าไปอีกนะ หลักๆสามอันนี้ที่ผมใช้เพื่อเพิ่มศักยภาพของ สายกายภาพและถ้าเกิดคุณสามารถหาอุปกรณ์โซนะครับที่เพิ่มในส่วนของการเพิ่มกายภาพนะของผมก็เพิ่มไป หนึ่งพันหนึ่งร้อยสามสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ แล้วมันจะยิ่งทำให้ meta ของกายภาพตัวนี้นะครับเก่งขึ้นไปอีกนะ เดี๋ยวจะไปทดสอบให้ดูนะครับว่า damage กายภาพนะครับของทั้งหมดนี้ทำได้ทำงานได้ดีแค่ไหนกับบอสที่เป็นบอสเดี่ยวนะ อ่าอย่างนี้จะเป็นวงกตปีศาจนะครับ แต่วันนี้จะเป็นการตีทีละตัวนะ ก็ถ้าเกิด skill ไม่เวิร์ดนะครับก็เนี่ย skill ของดาบแสงก็ถือว่าแรงแล้วก็อันดับหนึ่งที่ยังไปเรื่อยๆขึ้นอยู่กับความเร็วโจมตีก็จะเป็นเจ้าสกาเลตนะครับ อย่างนี้ถ้าเกิดถึงถึงช่วงที่น้องนะครับ buff ตัวเองนะเห็นไหม damage ก็คือสูงมากๆนะ ก็สองอันนี้ก็ถือว่าใกล้เคียงกันนะครับ แล้วก็จะมีกระสอบทรายออกนะครับเดี๋ยวทดสอบให้ดูนะระหว่างสกาเลตกับเจ้า ตัว skill ดาบแสงนะครับ เนี่ยบางจังหวะก็คือตัวดาบแสงมันเข้าเป้าหมดมันก็จะแรงนะ แต่นั่นแหละเนื่องจากเป็น skill ที่วืดบ่อยนะครับบวกกับค่า cost สูงด้วย แต่ถ้าเกิดเก็บมาสักหนึ่งอ่าหนึ่ง skill นะครับแค่เดียวก็พอไม่ต้องขึ้นดาวก็ได้ทั้งสกาเลตทั้งดาบแสงเนี่ยถือว่าใช้งานได้ดีนะครับกับบอสที่เป็นบอสเดี่ยว ส่วน skill อื่นจะเป็น skill เสริมนะครับตามลำดับ เจ้าเจอรี่เองก็ถือว่ามี damage นะที่เลเวลสูงมากๆดูอีกสักรอบนะครับ ของสกาเลตเนี่ยจะยิ่งเก่งขึ้นตามเวลานะ เพราะพอมันแปะ debuff ครบห้าครั้งก็คือจะ buff ตัวเองแล้วก็เนี่ยช่วงนี้จะเก่ง damage จะ boost แบบโคตรๆเลยเห็นไหม นำริ้วเลยนะครับสำหรับน้องสกาเลตนะ ยิ่งถ้าเกิดเราเป็นสายความเร็วโจมตีนะครับตัว status ที่เป็นความเร็วโจมตีของเราจะถ่ายทอดไปที่พรรคพวกด้วยนะครับทำให้สกาเลตเก่งขึ้นไปอีก แต่ meta กายภาพไม่ค่อยแนะนำสำหรับด่านที่มันเป็นศัตรูหมู่แบบนี้นะครับ เพราะว่าเนี่ยแหละคือเป้าหมายมันเยอะเกินไปทำให้ damage ค่อนข้างกระจายนะ อย่างเจ้าดาบแสงเห็นไหมเขากระจายไปนะครับ ยิ่งเจ้าน้องสกาเลตเนี่ยก็คือมันจะเก่งกับเป้าเดี่ยวมากกว่า นะกลายเป็นว่าพอพอเป็นศัตรูหมู่นะครับก็คือ กายภาพก็คือทำ damage ได้ค่อนข้างน้อยนะ ก็ถ้าเป็นด่านหมู่นะครับแนะนำว่าให้ใช้เนี่ยเป็น setting พวกธาตุลมธาตุไฟธาตุดินธาตุน้ำดีกว่านะ แบบนี้ น้องเดเลียถือว่าเป็นตัวที่ skill หมู่ได้ค่อนข้างแรงมากๆนะครับ ทีนี้มาดูการตีบอส stage กันบ้างนะครับ ปัจจุบันก็อยู่ที่ผู้พิชิต ห้าร้อยแปดสิบหก แล้ว จะเห็นได้ว่าปัจจุบันการฟาด damage นะครับของตัวละครหลักผมแล้วก็พวกพรรคพวกนะจะค่อนข้างตีเร็วมากๆนะครับ นี่จะบอกว่าสายความเร็วโจมตีปัจจุบันก็ถือว่าน่าเล่นนะครับ ความเร็วปัจจุบันของผมก็จะเป็น สี่จุดสามหนึ่ง แล้ว ซึ่งมันจะถ่ายทอดไปยังตัวพรรคพวกด้วยนะ ตัวที่ได้รับหลักๆก็จะเป็นเจ้าสกาเลตนะครับ ที่ตอนนี้ความเร็วโจมตีก็สูงมากถึง สามจุดหกหก แล้ว แต่ว่านั่นแหละสายกายภาพก็จะมีจุดอ่อนในเรื่องของการเคลียร์ลูกน้องนะครับ เพราะว่าไม่ค่อยมี skill ที่เป็น skill หมู่เท่าไหร่ยกเว้น skill ที่ผมยังไม่ได้นะครับ ก็คือ skill เจ้าตัว Black Hole นะ ถ้าได้มาก็ถือว่าเคลียร์ศัตรูหมู่ได้ค่อนข้างดี ก็ปัจจุบันนะครับ rank ในการเคลียร์ stat ผมก็อยู่ที่ top ห้าสิบ เข้าไปแล้วนะครับ สำหรับ meta ในปัจจุบันก็ประมาณนี้นะครับ จะเป็นธาตุกายภาพซะส่วนใหญ่นะครับ เพราะว่าตู้ raid มันก็จะเน้นมาที่ skill กับพรรคพวกที่เป็นกายภาพนะ ส่วน meta ของ patch ถัดๆไปจะเป็นอะไรก็เดี๋ยวรอชมรีวิว แล้วก็พวกคอนเทนต์อื่นๆได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ผม PICz ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ